สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิว อันนี้ค่ะ ขนมกระดาษเอานะคะ มันก็จะเป็นรสผลไม้รวมนะคะ ก็น้องบอกว่าน้องจะมารีวิว แต่ให้เรามารีวิวแทนนะคะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวนี่แหละค่ะ banana choco นะคะ แต่เราก็จะมารีวิวขนมกระดาษก่อนนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องมาแกะกันก่อนนะคะ ค่ะเราก็แกะเสร็จแล้วนะคะ นี่หอมมาก มันเป็นรสใหม่นะ เป็นผลไม้รวมนะคะ ก็หอมนะ มีรสชาติอยู่นะ ดังเว้ย
ไปขึ้นอาบน้ำลูกไป
อร่อยนะคะ
ก็ให้เต้นสัปดาห์
นะคะ
แต่เพลงนะคะ ที่ไม่ได้กินทีเดียวหมดนั้นเลย
อร่อยอยู่นะคะ ก็คือแบบ มันจะมีความหนุบหนับ อร่อยค่ะ ก็คือเคยกินครั้งแรกหมายถึงรสนี้นะคะ เครื่องหมดไปแล้วนะคะแผ่นหนึ่ง ติดหนุบหนับ ก็เหลือกี่แผ่นเนี่ยเดี๋ยวเอามานับก่อน ก็คือเรากินไปแล้วสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาติดกันห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ก็มีทั้งหมด 12 อันนะคะ ก็คือว่า 12 อันเนี้ยเยอะมากเลย แต่เรากินไปแล้ว 2 อันก็เหลือ 10 อัน ก็เลยเราจะเก็บไว้ในถุงซิปล็อกนะคะ เดี๋ยวหาก่อน เก็บไว้ในถุงซิปล็อกนะคะ ก็คือว่าเราเอาขนมกระดาษใส่ลงไปในนี้ แล้วก็ใส่ลงไปในซิปล็อกค่ะ
นี่แหละ
เอาไปแช่ตู้เย็นหรือเก็บไว้ที่อุณหภูมิต่างๆได้นะคะโอเคค่ะ เราก็เก็บเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ตั้งไว้ค่ะ เราก็จะมารีวิว choco banana ต่อ banana choco ข้างในมันก็จะเป็นช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ เห็นไหม ก็คือมันจะหมดอายุวันที่ 29 เดือน 7 ของปีนี้นะคะ ก็คือ อันนี้สองครั้งแล้วนะ ที่เรารีวิวนะคะ ก็คือว่าน้องรีวิวครั้งหนึ่งเรารีวิวครั้งหนึ่งนะคะ คลิปเนี้ยก็จะออกทุกวันเสาร์กับอาทิตย์นะคะ ก็คอยติดตามด้วยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ดูคลิปแรกนะคะ ก็ฝากกด subscribe เพื่อจะได้ไปดูคลิปแรกนะคะ ก็มาดูข้างในกันก่อน ข้างในทีมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็สวยมาก
ไปป้าเตย เออ
ก็คือว่า ก็พอดีว่าน้องอีกคนนึง
เจ๊กระเป๋าพี่ครีมนะลูก
มากวนอยู่นะคะ
กระเป๋าที่ไปจัดตารางเรียนป้าเต้แล้วทดสอบค่ะ
นี่
กินข้าวนิดเดียว
ก็เป็นตัวนี้นะคะ
แล้วก็กลับมาแล้วนะคะ
เออ ไปไป
เพิ่งกลับมาจากโรบินสัน นี่มาข้างในเห็นปะ
ขนมกระดาษยังไม่หมดเลย
ไม่เอา
เตยจ๋าเอานมขึ้นมาด้วยนะลูก
มา
กินเมื่อวานค่ะ กินเมื่อวานไป3อัน ทำไงอ่ะ เหลือ9อันเองเพราะว่าเขาให้มา12อัน
อร่อยมาก อย่างนี้เลยแต่ติดฟันน่ะ
พี่ทีม ขอลองชิม1อันได้ไหม
ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม กด subscribe เพื่อจะได้ไม่ พลาดคลิป ใหม่ๆหรือเก่าๆจากพวกเรานะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ